สวัสดีค่ะ วันนี้เราสองคนกำลังเดินทางไปรับน้องโนราและปู่กับย่าที่สนามบินสุวรรณภูมินะคะ เราทั้งสองไม่เคยไปสนามบินสุวรรณภูมิเลยนะคะ และนี่ก็คือเป็นการไปสนามบินครั้งแรกของพวกเราค่ะ ตอนแรกวางแผนไว้จะเผื่อเวลาสัก1ชั่วโมงนะคะ เผื่อหลงทางรถติดแล้วก็ไหนจะไม่รู้ว่าสนามบินอยู่ตรงไหนอีก และสุดท้ายตื่นสายกันทั้งคู่เลยค่ะ แต่ก็ไม่ได้ไปสายนะคะ ไปถึงเวลาเครื่องลงเป๊ะเลยค่ะ เป็นเรื่องดีนะคะ เพราะว่าตรงที่จอดรับเขาไม่ให้จอดรอนานนะคะ และน้องโนราก็ได้ถ่ายบรรยากาศบนเครื่องบินมาให้ดูด้วยนะคะ นี่ค่ะ การขึ้นเครื่องของนางครั้งแรกค่ะ ถ่ายท้องฟ้ามาให้แม่ดูด้วยนะคะ และแล้วโนราก็มาถึงค่ะ นี่ ดีใจมากเลยค่ะ แต่อยู่คนละชั้นกันนะคะ ด้วยความที่อยากเจอลูก แล้วก็อยากมีโมเมนต์ไม่ได้เจอกันในรอบ 8 เดือนนะคะ ก็เลยให้คุณพ่อถ่ายวิดีโอให้นะคะ สภาพค่ะ ตามสภาพเลยค่ะวิดีโอ ใช้ไม่ได้แต่ก็จะนำมาใช้นะคะ และแล้วเราก็วิ่งไปหาลูกค่ะ รอไม่ได้ค่ะ ไปรับนางที่บันไดเลื่อนนะคะ นางขึ้นมาจากชั้น1นะคะ เรารออยู่ชั้น4 ตรงนี้เราก็ไปรับลูกที่บันไดเลื่อนชั้น4นะคะ อยู่ที่ประตู3นะคะ กำลังวิ่งไปรับนาง นางดีใจมากเลยค่ะ แม่ก็ดีใจ ทุกคนดีใจกันหมดเลย ดูหน้าโนรา อย่างเขินเลยค่ะ
แม่นครับ
เขินสุดๆ
พ่อดีครับ
<laughs> อ้าปากค้างไปเลย
โอ้ย
ถ่ายโนราให้หน่อย กล้องแมวขึ้นเลย
บ่แม่นแนวมากับเด็กน้อย
โอ้ยมีออยออยมีออยออย
บ่ดู
ทางนี้เร็ว
เอ้ยเอ้ยยังมีได้
โนราดีใจไหมลูก
บ่ให้เฮาใบบ่ให้เฮาจับ
สนุกเลย
จะย่างเอง
โอ้โห
เดินเอง
เอ็นดีดิ เอ๊ะ
เออ
<laughs> ดีใจ
ไม่เหนื่อยเนาะ
แต้มท่าให้ก็ออกหมดเตรียมมาฮอด
ไม่เหนื่อยเลยโนราเห็นเครื่องบิน
เอ๊ะ
มันพาโนรา
โนราตื่นเต้นไหมลูก
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นมากไหมคะ
ตื่นเต้นมาก
คนเยอะ
เอ๊ะ
คนเยอะไหม
คนเยอะ
คนเยอะด้วยได้ข่าวว่าโนราคุยไม่หยุดเลยเหรอ
ไม่
<laughs> โนราคุยไม่หยุดเลยใช่ไหม
ใช่
ใช่ ได้ข่าวว่าคุยเก่งมากเลยใช่ไหมลูก ใช่ <laughs> เอ๊ะเราไปรถเรากัน
เก็บภาพความประทับใจหลังจากที่ไม่ได้เจอกันมา 8 เดือนนะคะ ถึงจะโทรหานางทุกวันก็ยังคิดถึงเสมอนะคะ
ไหนกินโชว์สิโชว์ เอาด้านสตรอเบอรี่หันมาสิ นี่ไงเอากินโชว์กินโชว์ โอ้โหอร่อยไหม
อร่อย
อร่อยเนาะโอ้โห
ระหว่างเดินทางกลับนะคะ มีขนมติดมือไปให้อ้วงด้วย
โนราคิดถึงแม่ไหม รักไหม
รัก
เย้
โตปันไป
นอกจากขนมแล้วก็มีแว่นนะคะ ที่แม่ซื้อไปให้นางใส่
อ้าวไม่ร้องต่อล่ะ
และนางก็มีเพลงมาโชว์แม่ด้วยค่ะ
ทรงยังแบดเหรอ
เพลงทรงอย่างแบดค่ะ ไปฟังนางร้องเลยค่ะ
ดังแรกแรกดังใบโดไม่รับปะดารัดังใบโดดังเบ็ดเบ็ดดังใบโดไม่รับปะดารัดังใบโดรักอ้า เอ้ย อ้า เอ้ย
แม่ออยว่ามันแปลกๆนะลูก เอาใส่หน้าผากไว้สิลูก
ฮาลาลังมาได้
หานังลังได้
ไปเที่ยวทะเล อาเลียลงเลบาดากังกาดังปาดากังไปโจมังจกมึง จีจีอัน
<laughs> แม่ออยร้องไม่เป็นโนราไม่ร้องต่อล่ะ
ร้องไม่เป็นอ่ะ
หรอคะโอ้ย โอเค โนราโนรา โนราดูนี่
ไม่ออยถ่ายรูปโนราอยู่ลูก ยิ้มใส่กล้องเลย
และก็พาอ้วงแวะกินข้าวนะคะ เพราะว่าอ้วงบอกอ้วงหิวข้าว
โนราหันมาสิลูก ชอบไหม ชอบ
อยากกินข้าว
<laughs> โอเค
อยากกินข้าวแล้ว
โอเคค่ะ
อาหารที่นางอยากกินต้องเป็นกุ้งนะคะ อะไรก็ได้ที่มีกุ้ง เราก็เลยสั่งข้าวผัดกุ้งให้นางและแล้วนะคะ นางกินแต่กุ้ง กินกุ้งอย่างเดียวเลย ไม่กินข้าวเลยนะคะ สุดท้ายพ่อโจได้กินข้าวแทนลูกค่ะ
ป้าปูเร็ว
ขอบคุณค่ะ
โนราชอบไหมคะ
เจ้า
ชอบมากไหมลูก
ชอบมาก
ชอบอันไหนที่สุด ชอบอันไหนที่สุด
เจ้านี้เจ้านี้เจ้านี้
โอ้ยชอบหมดทุกอย่างเลย อ่ะ ขอบคุณสวยๆโอเค
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ